สาขาสาธารณสุขชุมชนเดิม ได้เปลี่ยนชื่อมาจากหลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาสุขศึกษา มีสำนักงานตั้งอยู่ที่อาคารวิริยะ ปัจจุบันอาคารถูกบูรณะเป็นของคณะครุศาสตร์ และมีการแก้ไขพระราชบัญญัติวิทยาหลักสูตร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งส่งผลให้คณะวิชาวิทยาศาสตร์ ได้เปลี่ยนชื่อเป็นคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงชื่อของสาขาวิชาภายในคณะ ด้วยเหตุนี้ทำให้สาขาได้เปลี่ยนชื่อเป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพ และได้ย้ายสำนักงานมาที่อาคาร สิบสอง แล้วเปลี่ยนชื่อมาเป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาสุขศึกษาอีกครั้ง ต่อมาได้มีการพิจารณาวางแผนหลักสูตร เพื่อให้เป็นไปตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบ จึงได้ศึกษาและแสวงหาแนวทางการพัฒนาเทคโนโลยีสมัยใหม่ ให้เหมาะสมกับการประกอบวิชาชีพ จึงเป็นจุดประสงค์หลักในการผลิตนักสาธารณสุขชุมชน ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดชุมชน และมีบทบาทในการส่งเสริมและป้องกันโรค ทั้งในโรงพยาบาล สำนักงานสาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล และสาธารณสุขในสังกัดขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่น โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์เพ็ญศรีอินทรชาติ ได้เป็นผู้ริเริ่มในการจัดตั้งสาขาสาธารณสุขขึ้นมา จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้มีการอนุมัติหลักสูตรสาธารณสุขชุมชน ในสมัยที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กนกพร ทองสอดแสง เป็นประธานสาขา จึงได้ชื่อหลักสูตรว่า หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน และมีประธานสาขาคนปัจจุบันคือ อาจารย์ประภาวีรัตนธรรม ปรัชญา มุ่งผลิตบัณฑิตด้านสาธารณสุขให้เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ และมีความรู้ ความสามารถในการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค บำบัดโรคเบื้องต้น และฟื้นฟูสุขภาพ อันจะนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน ทางสาขาได้มีการเปิดรับนักศึกษารุ่นแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สาม ปัจจุบันสาขาสาธารณสุขชุมชน มีนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาทั้งสิ้น ห้า รุ่น จำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน และปัจจุบันมีนักศึกษาที่กำลังศึกษาสาขาวิชาสาธารณสุขชุมชนจำนวน สามร้อยยี่สิบหก คน การเปิดรับนักศึกษา ทางสาขาเปิดรับนักศึกษาเข้าศึกษาตรง ตามรอบการรับสมัครของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยแบ่งเป็น ห้ารอบคือ หนึ่ง โครงการรับด้วยพอร์ตโฟลิโอ สอง โครงการเด็กดีมีที่เรียน สาม โครงการรับตรงโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม สี่ โครงการรับแบบโควต้าพื้นที่ ห้า โครงการรับตรงร่วมกัน โดยคุณสมบัติของผู้เข้าศึกษา หนึ่ง เป็นผู้สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่ามัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเทียบเท่า สอง ผ่านการคัดเลือกตามข้อบังคับมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม สาม ผ่านการคัดเลือกโดยระบบทดสอบกลาง แอดมิชชั่น สี่ ผ่านการคัดเลือกโดยวิธีรับตรงของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ทางสาขามีความพร้อมทั้งหลักสูตร ห้องเรียน และสื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสมและทันสมัย ทำให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ คณาจารย์และเจ้าหน้าที่หลักสูตรสาขาสาธารณสุขชุมชน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กนกพร ทองสอดแสง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อนุวัฒน์ ชัยเกียรติธรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รัชชานันท์ ศรีสุภักดิ์ เภสัชกรหญิง ดอกเตอร์อรนุช วงศ์วัฒนาเสถียร ดอกเตอร์กิตประพล ศรีธานี อาจารย์ประภาวีรัตนธรรม อาจารย์มนทิราจันทวารี อาจารย์อดิศักดิ์พลสาร อาจารย์สุรัตนาเหล่าชัย
นางวันวิสา ตรีศูล
เสื้อหลักสูตรสาธารณสุขชุมชน เสื้อกาวฟ้าริ้ว หมายถึง มีสติปัญญา รอบคอบ สงบเยือกเย็น เสื้อกาวขาว หมายถึง ความบริสุทธิ์สะอาด มีเมตตา ความถูกต้อง ความเรียบง่าย เรียบร้อย